ปิดปิดปากอย่าพูดมากเกินจำเป็น จะเป็นคนปากเหม็นเขาคลื่นไส้ ต้องเกิดเรื่องเยิ่นเย้อเสมอไป หากปิดปากมากไว้ได้แท่งทอง พุทธทาสภิกขุ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าชาวสัปเหร่อนะครับ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องจากคุณหอมเย็นนานครับ คุณหอมเล่าว่าเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวัน พฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองนะครับ แกบอกว่าวันนั้นน่ะผมไปทำงานตามปกติ เลิกงานกลับมาถึงห้อง 2 ทุ่มกว่า หลังจากอาบน้ำเสร็จ กำลังจะนั่งดูทีวี ปรากฏว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องมาจากห้องข้างๆถัดจากห้องผมไป2 ห้อง คนในชั้นต่างออกมาดูพบว่ามีคนผูกคอตายอยู่ในห้องเป็นผู้ชาย ผู้หญิงที่เป็นแฟนเป็นคนเปิดประตูไปเจอ คาดว่าน่าจะตายมาตั้งแต่กลางวันแล้ว เพราะแฟนคู่นี้เข้าคนละกะกัน แต่ที่สำคัญ ผมดันรู้จักกับทั้งสองคนนี้เสียด้วย โดยเฉพาะคนที่ตาย เคยมาเล่นกีตาร์ให้ผมร้องเพลงดื่มเบียร์กันที่หน้าห้องผมบ่อยๆหลังจากตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาเก็บศพไปแล้ว แฟนผู้ตาย ก็ออกไปนอนห้องเพื่อนไม่กล้านอนที่ห้อง ราวๆเที่ยงคืน ทุกคนบนชั้นได้ยินเสียงคนผิวปาก เดินมาหน้าห้องผมที่ติดกับระเบียง แล้วมีเสียงเปิดปล่องทิ้งขยะ แล้วปิดเบาๆ เสียงผิวปากนั้น เป็นเสียงของคนที่ตายแน่นอน แกชอบเอาขยะมาทิ้งตอนเที่ยงคืน ผมเปิดประตูออกมาดูแต่ก็ไม่พบอะไร คืนนั้นก็ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนถึงวันศุกร์ ผมเลิกงานกลับมาถึงตึกก็ 2 ทุ่มปกติ เดินขึ้นบันไดฝั่งที่ติดกับห้องผม เดินไปถึงชั้น2ก็ได้ยินเสียงคนเดินลงมา ผมเงยหน้าขึ้นไปมอง เจอน้องผู้ชายที่รู้จัก ใส่ชุดทำงานทักมาว่า
อ้าว เพิ่งเลิกเลยครับพี่ ผมตอบ
ใช่ เหนื่อยมากวันนี้ น้องบอกผม
ทนเอาหน่อยครับพี่ เดี๋ยวตายก็ไม่เหนื่อยแล้ว
ผมพยักหน้า แล้วยิ้มให้ พอไปถึงห้องกำลังจะไขกุญแจ ผมนี้สะดุ้งเลย เอ้าเฮ้ย น้องคนนี้มันผูกคอตายไปแล้วเมื่อคืนนี่หว่า เปิดประตูแล้วกำลังจะเข้าห้อง ได้ยินเสียงผิวปากดังขึ้นมาจากชั้นสองอีก ผมรีบเข้าห้องเลยครับ แล้วหลังจากคืนนั้น ก็ยังมีคนเห็นน้องชายคนนี้เดินไปมาอยู่ จากนั้นก็เริ่มมีคนในชั้นเดียวกันกับผมย้ายออกพร้อมกัน5ห้อง รวมถึงแฟนของน้องมันด้วย เห็นบอกว่าจะกลับไปอยู่บ้านนอก ไม่กลับมาอีกแล้ว